เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อชายคนหนึ่งพาสุนัขของเขาชื่อมูสไปตั้งแคมป์ที่แคมเบอร์ ประเทศออสเตรเลีย ทันทีที่พวกเขาเดินทางมาถึง มูสก็แสดงอาการผิดปกติ มันสัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่ไม่ชอบมาพากล สุนัขตัวนี้แสดงท่าทีระแวดระวังต่อใครบางคนหรือบางสิ่งที่ซุ่มซ่อนอยู่ในความมืด ไม่ว่าสิ่งนั้นคืออะไรก็ตาม มันทำให้มูสเสียสติไปชั่วขณะ และเจ้าของก็รู้สึกถึงความกลัวที่แผ่ซ่านเข้ามาในตัวเขาอย่างไม่มีเหตุผล โชคดีที่เขาเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองและสุนัข เขาตัดสินใจเก็บของและออกไปจากที่นั่นทันที เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อหญิงสาวชื่อเชลโลได้รับมอบสร้อยคออาถรรพ์ที่เกี่ยวข้องกับอลิสเตอร์ โครลีย์ คราวลีย์ จอมเวทและนักไสยศาสตร์ชื่อดัง หลังจากนั้นไม่นาน เหตุการณ์ประหลาดก็เริ่มคืบคลานเข้าสู่ชีวิตของเธอ และแล้ววันหนึ่ง เธอก็สามารถบันทึกภาพช่วงเวลาที่น่าสะพรึงกลัวนั้นไว้ได้
Okay, I'm so crazy, right? Come here, girl. Baby's terrified. I know. You're okay.
อะไรกันแน่ที่สุนัขของเชโลมองเห็น และสิ่งที่ติดตามสร้อยคออาถรรพ์มาคืออะไร หญิงสาวชื่อไทเลอร์กำลังพาสุนัขของเธอเดินเล่นในยามค่ำคืนลึกเข้าไปในเทือกเขาแอปเปเลเชียน ในขณะที่พวกเขากำลังเล่นกันอย่างเพลิดเพลิน จู่ๆ สุนัขของไทเลอร์ก็เห่าอย่างบ้าคลั่ง จากนั้นกล้องของเธอก็บันทึกเสียงที่น่ากลัวจนขนหัวลุกเอาไว้ได้
We may have to go inside. Yeah, because what is that? Let's go inside.
เพราะสิ่งที่ดังขึ้นคือเสียงกรีดร้องอันน่าสะพรึงกลัวที่เล็ดลอดออกมาจากส่วนลึกของป่า เสียงนั้นดังชัดเจนและใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนทำให้ทั้งเธอและสุนัขรู้สึกไม่สบายใจและหวาดผวาอย่างรุนแรง